สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KonThaiKhemKheang นะคะ รายการที่ต่อยอดความคิดดีๆให้ผู้ประกอบการไทย และที่สำคัญขาดไม่ได้นะคะ มีข้อมูลเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมด้วยค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณฑีฆพลชัยวราเมธนะคะ ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทแท็กทีมยูนิตี้จำกัด บริษัทที่เชื่อว่าการให้คือหัวใจของธุรกิจ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็พูดเกริ่นไว้ตอนแรกที่บอกว่าการให้คือหัวใจของธุรกิจถูกต้องไหมคะ
ครับ ครับ ถูกต้องครับผม
มีแนวคิดที่มายังไงคะ
เอ่อผมเชื่อว่านะครับว่าธุรกิจธุรกิจแล้วนะครับหรือการใช้ชีวิตถ้าเราให้แล้วเราจะได้รับ
ค่ะ
ไม่ว่าทำอะไรก็ตามเพราะนั้นเลยก็เอาความรู้สึกนี้นะครับมาใส่กับธุรกิจของคำว่า
อืม
Tag Team Unity
อืม
นะครับซึ่งคำว่า Tag Team Unity นี้ก็คือเกิดจากแนวคิดแล้วก็ของเอ่อหุ้นส่วนที่มีเอ่อประสบการณ์
ค่ะ
หลายๆด้านมารวมกัน
อืม
นะครับตรงนี้และเกิดขึ้นเป็นบริษัทบริษัทหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทเครือข่าย
ค่ะ
นะครับแต่บริษัทเครือข่ายนี้ยังอยู่บนพื้นฐาน
อืม
นะครับของความจริง นะฮะในหัวใจคำว่าให้แล้วจะได้รับ
อืม
นะครับนั่นคือสโลแกนของบริษัท
อืม ค่ะ
นะครับ
นั่น นั่น นั่นคือบริษัทที่เกิดจากการ เมื่อกี้ทางคุณฑีฆพลบอกว่าเกิดจากการรวมตัว
ครับ ครับ
ของคนหลากหลายผู้ที่มีประสบการณ์อืม
ของผู้ที่มีประสบการณ์ ครับ หลายๆสาขาหลายๆด้าน
ค่ะ
เข้ามาร่วมกันนะครับเพื่อจะสร้างบริษัทนี้ให้เป็นบริษัทที่ดีในอนาคตข้างหน้าซึ่งเกิดจากการร่วมกันซึ่งอนาคตหน้าแน่นอนเราไม่ทราบใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าเรามีหัวใจเดียวกัน
ค่ะ
หัวใจที่บอกว่าถ้าทุกคนนะครับให้ซึ่งกันและกันนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นแน่นอนครับความจริงเกิดขึ้นแน่นอนวันนี้เรามีแต่ให้ให้แต่สิ่งที่ดีต่อกัน
อืม ค่ะ
และคนที่มาร่วมกันส่วนใหญ่เป็นคนที่คิดดีทำดี
อื
นะครับตรงนี้นะฮะก็เกิดแท็กทีมขึ้นมา
ม ค่ะ เกิดมานานยังคะ
แท็กทีมเกิดจดทะเบียนวันที่ ยี่สิบ มกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี้นะครับนะครับแล้วก็
อ๋อ
จด ทะเบียนเกี่ยวกับเรื่องของภาษีนะครับถูกต้องแล้วก็จดทะเบียนเกี่ยวกับเรื่องของใบอนุญาตนะครับในการประกอบธุรกิจเครือข่าย
ค่ะ ค่ะ อื
นะครับคือสคบ
ม ค่ะ
ณวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ
อื ม
และนอกจากนั้นนะครับด้วย system หรือระบบ การที่เราจะ วางระบบการทำงานของ Tag Team Unity ให้เติบโตในอนาคต
ค่ะ
แน่นอนครับ
อืม
ถ้าสังเกตดูโลโก้ของบริษัทนะครับ
ค่ะ คือตัว
โลโก้ของบริษัทตัวสี
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู
เห็นไหมครับ
คือตัวนี้นะคะ
ใช่ครับ เห็นไหมครับ
ถูกถูกต้องใช่ไหมคะอ่า
ใช่ครับ นะฮะตัวโลโก้บริษัทก็คือเปรียบเสมือนหัวใจแปดดวงแปดสี
หัวใจแปดสี อ๋อ
ครับแปดดวงนะครับมารวมกันนะครับ ซึ่งแต่ละสีนะครับก็จะมีความหมายแน่นอนอันดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
สีตัวที่หนึ่งนะครับตัวแรกเลยนะครับแล้วก็เป็นสี นะฮะด้านบนสีแดง
สีไหนคะ สีแดง
ใช่ไหมครับก็คือตัวบริษัทนั่นเอง
ค่ะ อืม
นะฮะซึ่งตัวบริษัท Tag Team Unity นะครับตัวบริษัท Tag Team คือตัวเขาคือ Marketing
อืม
System
ค่ะ
นะฮะคือเขาทำการทำเกี่ยวกับระบบ
อืม
นะฮะเป็นหลักแน่นอนครับวันนี้นะฮะระบบการจัดการไม่ว่าบริษัทจะเป็นขายตรงชั้นเดียวขายตรงหลายชั้นหรือค้าปลีกค้าส่งอะไรต่างๆ
ค่ะ อืม
ก็ต้องมีระบบการจัดการที่ดี
อืม
นะครับเพราะนั้นบริษัทของเราก็ มองไปที่ว่าวันนี้ ถ้าเราจะค้าขายในธุรกิจเครือข่าย
อืม
นะครับตัวเราถ้าบอกว่าเรานำเข้าสินค้าเองและเป็นเจ้าของ product ขายเอง
ค่ะ
นะครับแสดงว่าเรามีสินค้าที่จำกัด
อืม
แต่วันนี้นะครับ Tag Team Unity คือ System คือระบบ
อืม อืม
ซึ่งเป็นการระบบเกี่ยวกับการตลาดโดยตรง
ค่ะ
ผสมผสาน นะครับโดยนะฮะเราเอาดวงใจดวงแรกนะฮะคือตัวเราก่อน
ค่ะ
นะฮะดวงใจดวงที่สองนั่นหมายความว่าเกี่ยวกับเรื่องขององค์กรภาครัฐ
อืม
นะครับองค์กรภาครัฐหมายความว่าอะไรวันนี้นะครับถ้าเราจะทำธุรกิจก็ต้องชัดเจน
อืม
สคบได้เรียนไปแล้วเมื่อกี้ว่านะครับเราก็ได้ทำถูกต้องตามหลักของกฎหมาย
อืม ค่ะ
และในอนาคตนะครับเกี่ยวกับองค์กรภาครัฐของเรา เราก็จะมีการที่ ในอนาคตเราจะมีการที่จะร่วมมือกับทางภาครัฐในการที่จะนะครับมอบโอกาสหรือให้โอกาสกับทุกคนที่ต้องการทำธุรกิจนะครับ เกี่ยวกับการซื้อการขาย
อืม
นะครับมาร่วมกับเรา นะครับในส่วนของหัวใจดวงที่สอง
ค่ะ
นะครับโดยเราจะเป็นแกนกลางให้เราเป็น system ให้
อืม ค่ะ
แน่นอนครับเมื่อเรา เ, เน้นเป็นเรื่องของ system เน้นเรื่องระบบ วันนี้นะครับหัวใจดวงที่สามนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของคู่ค้า
ค่ะ
เห็นไหมครับ Tag Team เป็น system Tag Team เป็นระบบ เพราะฉะนั้นคู่ค้าก็คือหัวใจดวงหนึ่ง
อืม
ที่นะครับ ส่งจะจะเข้ามาร่วมธุรกิจกับเรานะครับแน่นอนนะครับสินค้านำร่องเบื้องต้นก็คงเป็นของนะครับผลิตภัณฑ์ของออสลี
ค่ะ
นะครับเกี่ยวกับ ความสวยความงาม
เครื่องสำอางอืม
เครื่องสำอาง นะครับตรงนี้แล้วแน่นอนอนาคตเราก็จะมีการนำสินค้าใหม่ๆทยอยเข้ามา
ค่ะ
เรื่อยๆนะครับซึ่งสินค้าทุกตัวจะต้องโดดเด่นและพิสูจน์ได้
อืม อืม
และมีการทดสอบมีเอกสารอ้างอิงนะครับถูกต้องตาม กฎหมายถูกต้องตามเรื่องของการใช้ของผู้ใช้
ค่ะ
นะครับต่างๆเหล่านี้ซึ่งจะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้แน่นอนครับเราคือธุรกิจเครือข่าย วันนี้ถ้าสินค้าเราน้อยไปกลุ่มคนที่จะเข้ามาร่วมกับเราก็น้อย ถูกไหมครับอนาคตการที่จะตัวแทนหรือนักธุรกิจอิสระที่จะไปทำธุรกิจสร้างอาชีพของเขาเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถที่จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง
อืม ค่ะ
นะครับนั่นแสดงว่าหัวใจดวงที่สามเราจะเน้นไปที่คู่ค้า
คู่ค้าค่ะ
ครับ ซึ่งคู่ค้าจะเกิดขึ้นได้อย่างไรแน่นอนก็ต้องเกิดขึ้นจากหัวใจดวงที่สี่ นั่นก็คือสมาชิก
ค่ะ
หรือ member
อืม
นะครับนักธุรกิจอิสระ ที่จะเข้ามาร่วมกับบริษัทแท็กทีม นะครับซึ่งในส่วนของ member หรือนักธุรกิจอิสระนี้นะครับจะมีอยู่สองสถานะ สถานะนั้นคือ เป็นสมาชิกธรรมดา
ค่ะ
อีกสถานะหนึ่งก็คือหมายว่าเป็นสมาชิกที่ต้องการมีสต็อกอยู่ที่บ้านของเขาแล้วก็กระจายสินค้าให้กับ
อืม
คนในพื้นที่ของเขานะครับเราเรียกว่า mobile
โมบาย
นะครับมีการลงทุนนะครับ เป็นจำนวนหนึ่งซึ่งไม่มากถ้าเปรียบเทียบกับการลงทุนในธุรกิจปัจจุบันนี้
ค่ะ
นะครับซึ่งแน่นอนครับวันนี้ถ้าเกิดว่าสินค้าดี
ค่ะ
ถูกไหมครับสมาชิกใช้แล้วตอบสนองตอบรับสามารถนำไปเสนอขายแล้วก็ใช้แล้ว
อืม
feedback กลับมานะฮะเพราะฉะนั้นสมาชิกก็จะ เพิ่ม
ขยายขึ้น
ขยายขึ้น
อืม
ถูกไหมครับหลังจากแน่นอนคู่ค้ารายอื่นๆหรือเจ้าของสินค้ารายอื่นก็จะมามองมาที่แท็กทีม
ค่ะ อืม
เพราะแท็กทีมมีระบบการจัดการที่ดี
ค่ะ
นะทั้งเรื่องของการปันผลประโยชน์นะครับก็คือรายได้คืนกับตัวแทนนักขาย
อืม ค่ะ
นะครับหรือนักธุรกิจอิสระของเรา นะครับเห็นไหมฮะดวงใจดวงที่สามกับดวงที่สี่ก็จะสัมพันธ์กันอยู่
ค่ะ
นะครับแน่นอนนะครับพอดวงใจดวงที่ห้าที่จะเกิดขึ้นได้เราบอกแล้วว่าเราคือ system system ของเราก็คือ
อืม
การทำงานออนไลน์บนเน็ต
อืม
โดยใช้เทคโนโลยี แน่นอนครับเรามีระบบ e-commerce รองรับให้เรามีระบบ
ค่ะ
การจัดการหลังบ้านสำหรับ mobile
อืม
สำหรับเอาไปใช้
ค่ะ
ใช้เพื่อจะคุมสต็อกของตัวเองดูรายงานดู report ลูกค้าของตัวเองในพื้นที่
อืม
นะครับผ่านระบบออนไลน์ของเราเพราะฉะนั้นเราจึงมีทีมเทคโนโลยีนะครับทีมเทคโนโลยีที่มาสนับสนุนเรานะครับซึ่งทีมเทคโนโลยีนี้ก็คือเป็นบริษัทที่เข้ามา tag กับเราเหมือนกัน
อืม
โดยเขามีระบบการจัดการเรื่องของการคำนวณแผนการตลาด นะฮะที่ ใช้งานหลายๆบริษัทมาแล้วเขาเขาเขาทำธุรกิจด้านนี้โดยตรงอยู่แล้ว
อืม
นอกจากนั้นในอนาคตเราก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของสตรีมมิ่งทีวี
ค่ะ
เป็นเรื่องของ เว็บดูดูทีวีผ่าน เว็บ
อืม
นะครับทั้งไลฟ์แล้วก็ video on demand
ค่ะ
นะครับพวกนี้จะเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าหรือให้ความรู้กับนักธุรกิจอิสระในอนาคต
อืม ค่ะ
มาเรียนรู้จากเว็บ
อื
นะครับ
ม
ซึ่งตรงนี้ในอนาคตแน่นอนครับโลกโลกปัจจุบันนี้นะครับเกี่ยวเรื่องเทคโนโลยี ตัวนี้นะครับก็จะเริ่มมามีบทบาทกับคนไทยมากขึ้นสังเกตดูจากอะไรครับวันนี้อินเทอร์เน็ตในบ้าน
ค่ะ
ถูกไหมครับมีเมื่อก่อนมีแค่ ห้าหนึ่งสอง เค เองตอนนี้ห้าเมกหกเมกละ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับและทุกหลังคาเรือนก็เกือบจะมีหมดแล้ว
ต้องมีหมดอืม
ผมก็เลยมองว่าโอเคโดย system ของเราเนี่ยเราจะมองไปเรื่องของเทคโนโลยีในอนาคต
อืม
นะฮะเพื่อตอบสนองให้กับ member สามารถที่เอาเทคโนโลยีมาใช้
ค่ะ อืม
ประยุกต์กันกับโลกปัจจุบัน
ค่ะ
นะฮะแต่ทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานความจริง
อืม
นะครับซึ่งทีมนี้เราก็โอเคเข้ามา tag แล้ว
อืม
นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเราจะมีระบบเกี่ยวกับเรื่องของ ไอ พี Phone
ค่ะ
นะครับก็คือ Voice ไอ พี ซึ่งซึ่ง partner เขาก็จะมีระบบนี้ให้อยู่แล้ว Voice ไอ พี คืออะไรการโทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
ใช่ไหมครับซึ่งถ้าโทรในเครือข่ายเดียวกันก็จะฟรีตลอด
อืม
ก็เหมาะในการที่จะลดค่าใช้จ่ายให้กับตัวของ mobile หรือสมาชิกในการ
อืม
คุยแลกเปลี่ยนหรือให้ความรู้ซึ่งกันและกันในในองค์กรของเขาหรือใน network ของเขา
ค่ะ อืม
นะครับนี่ก็คือหัวใจดวงที่ห้าเข้ามาร่วมนะครับ
ค่ะ
พอดีกลับมาดูหัวใจดวงที่หก
ค่ะ
การที่จะสร้าง tag team หรือ system ให้แข็งแรงแน่นอนเราจะต้องมีทีมกิจกรรมพิเศษ
อืม
ก็คือสร้างภาพลักษณ์องค์กรแล้วก็โอเคสร้างเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อกิจกรรม
ค่ะ
ซึ่งกิจกรรมคงไม่ใช่กิจกรรมเรื่องของเครือข่ายอย่างเดียว
อืม
คงจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของอการทำอีเวนต์แล้วโชว์
อืม
เพื่อเพื่อให้กับสมาชิกหรือนักธุรกิจ ตัวแทนอิสระเนี่ย
ค่ะ
ได้ไปสัมผัสนะฮะการตลาดแบบใหม่
อืม
ก็คือจริงๆไม่ใหม่หรอกมันก็คือของเก่าเดิมๆที่มีอยู่ในธุรกิจปกติอยู่แล้วแต่ผมเอามาใช้เพื่อให้
ค่ะ
tag team ไม่เหมือนกับที่ที่ผ่านมา ที่ผ่านมาคือถ้าเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม ทุกคนก็จะไม่ชอบถูกไหมครับถ้าพูดถึงว่า
ค่ะ อืม
เอ็ม แอล เอ็ม ผมเลยว่าโอเควันนี้ผมไม่ใช่เป็น เอ็ม แอล เอ็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับผมจะเน้นในเรื่องของพื้นฐานการขาย
อืม
ง่ายๆนะครับ ด้วยด้วยการที่เริ่มต้นจากความเป็นจริง
อืม
นะครับทีมนี้เขาก็จะมีการสร้างกิจกรรมให้นะครับแล้วก็ดูแลภาพลักษณ์ขององค์กร
ค่ะ
นะครับเพื่อให้ทุกคน ได้จดจำแล้วก็ได้นึกถึงนะครับอันนี้คือหัวใจดวงหนึ่งซึ่งจะขับเคลื่อนระบบไปด้วย
อืม
และแน่นอนครับหัวใจดวงที่เจ็ด
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเป็นความรู้สึกส่วนตัวทั้งตัวผมแล้วก็ท่านประธาน
ค่ะ
นะครับ ท่านก็บอกว่าอยากที่จะช่วยเหลือตอบกลับสังคม เพราะฉะนั้นในในสินค้าที่นักธุรกิจอิสระที่จำหน่ายออกไปเนี่ย
อืม ค่ะ
หนึ่งชิ้นหนึ่งบาท นะครับเราจะเก็บไว้ให้เพื่อเอาไปมอบให้กับมูลนิธิ
อื
นะครับเพื่อเป็นการทำบุญ
ม
เพราะฉะนั้นองค์กร member ของเราแต่ละคนนะครับตั้งแต่เริ่มเข้ามาร่วมธุรกิจกับเรา
อืม
ก็สามารถที่จะ ทำบุญในตัว
อื
นะครับไม่ว่าชิ้นหนึ่งสินค้าของเราอาจจะชิ้นละพันหรือสามร้อยก็หนึ่งชิ้นหนึ่งบาทเหมือนกัน
ม ค่ะ ค่ะ
นะครับตรงนี้
อืมได้ทำบุญตลอดเลย
ใช่ครับ
อืม
เพราะเราเราเราไม่มารอว่าการที่จะทำบุญน่ะต้องรอบอกว่าบริษัทต้องกำไรเท่าไหร่
อ่า
เหลือเงินเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วไปทำ
อืม
ผมรู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้ให้จริงๆ
ค่ะ
ถูกไหมครับ
อืมหัวใจของเราเลยนะ
กลับไปที่ ถูกครับกลับไปที่ตรงนั้นวันนี้เราก็เลยบอกว่าโอเค
ค่ะ
สร้างระบบขึ้นมา
ค่ะ
ว่าตรงนี้โอเคหนึ่งชิ้นหนึ่งบาทนะครับหักเก็บไว้เก็บไว้ถึงเวลาเสร็จปุ๊บก็ไปมอบให้มูลนิธิแล้วก็มอบดูแลให้มูลนิธินั้นดูแลต่อ
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่ง
อืม
concept ในการดูแลเราจะดูแลอย่างต่อเนื่อง ถ้าเราได้สัญญากับมูลนิธิใดแล้วเนี่ยนะครับยอดขายของเราที่เกิดขึ้นจากจำนวนชิ้นก็จะถูกส่งถ่ายทอดไปให้กับมูลนิธินั้นอย่างต่อเนื่องนี่คือ
ค่ะ อืม
หัวใจดวงที่เจ็ด
ค่ะ
แน่นอนครับหัวใจดวงที่แปดดวงสุดท้ายก็เป็นหัวใจ ดวงหนึ่งที่ ที่จะตอบโจทย์ว่าวันนี้เอ๊ะแล้ว Tag Team Unity คุณจะมั่นคงอย่างไร
ค่ะ
ผมบอกว่าวันนี้แน่นอนครับในเมื่อตัวบริษัทเองทำตัวเป็นระบบ วันนี้นะครับอนาคตเราจะขายหุ้น
อืม
นะครับให้กับสมาชิก นะครับมาซื้อหุ้นของบริษัทได้
ค่ะ
นะครับถ้าการเติบโตของเรามากพอที่พิสูจน์ได้ให้กับนักลงทุนมองเห็น ใช่ไหมครับ นั่นนั่นหมายความว่าเราก็สามารถเพิ่มทุนได้แล้วเราก็ขายหุ้นบางส่วนนั้นกลับคืนมาสู่สมาชิก
อืม
มันก็จะเป็นวัฏจักรนะครับในหัวใจแปดดวงนี้ก็วนกลับมา
อืม ค่ะ
แน่นอนสมาชิกมีหุ้นส่วนด้วยเขาทำงานต่อไหมครับ
อืม
เขาก็สู้กับธุรกิจของเขาเขาก็ลุยกับธุรกิจของเขา
ค่ะ เพราะเขารู้สึกว่านั่นเขาเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นเจ้าของบริษัท
ใช่ ถูกเพราะฉะนั้นบริษัทนะครับจะไม่มีโอกาสล้มได้เลย
ค่ะ
เนื่องจากเห็นไหมครับเราแท็กกัน
อื
จากหลายๆสาขาหลายๆอาชีพ
ม ค่ะ
นะครับจาก จากคนหลายคน
อืม
มาร่วมกัน
ค่ะ
แต่ผมให้ความสำคัญไปที่อะไรที่สมาชิกเป็นหลัก
อืม
เพราะเขาคือหัวใจดวงที่ขับเคลื่อนตัวบริษัท
อืม
บริษัทเป็นแค่ system
ค่ะ
นะครับตรงนี้ ซึ่งจำนวนหุ้นผมก็มีไม่มาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่แน่นอนอนาคตผมก็จะขายออกไปเหมือนกัน
อื
นะครับตามวัตถุประสงค์ข้อที่แปด
ม ค่ะ
ครับนี่คือ policy
อื
นโยบายแล้วก็เป้าหมายบริษัทที่จะเดินไป
ม ค่ะคุณฑีฆพลคะนิยามของ
ครับ
Tag Team Unity
ครับ
มีนิยามยังไงว่าเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับประเภทอะไรคะ